สวัสดีค่ะ เด็กๆเกรดวันทุกคน พบกับ teacher angkana เช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ก่อนที่เราจะไปเรียนกันเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกพูดตาม conversation กันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
เป็นไงกันบ้างคะ ฝึกอ่าน conversation เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ยังไงเด็กๆก็ดูแลสุขภาพล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ใส่แมสเมื่อเวลาออกไปนอกบ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวมาฝึกอ่านคำยากตาม teacher angkana เลยนะคะ วันนี้จะมี ห้า คำมาให้เด็กๆฝึกอ่าน แล้ว teacher angkana ก็จะเลือก สาม คำนะคะ ไปไว้สำหรับลับสมอง เดี๋ยวเด็กๆมาเริ่มฝึกอ่านตาม teacher angkana เลยนะคะ คำแรกค่ะ ไม้มลายถอไถ นออานา ไถนา คำต่อไปค่ะ โอยกอโยก ไม้มลายปอไป โยกไป ไม้ม้วนบอใบ โอบกอโบก ใบโบก บรรทัดด้านล่างค่ะ โอลอโล เอลอเล โลเล และคำสุดท้ายค่ะ โอตอโต ไม้มลายวอไว โตไว โอเคค่ะ เด็กๆฝึกอ่านคำยากเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปหยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะ Take off notebook one pencil and one eraser นะคะ แล้วก็เขียนวันที่เลยค่ะ เด็กๆเรียนวันไหน เขียนวันที่วันนั้นเลยนะคะ เดือนนี้ยังเป็นเดือนกรกฎาคม ฉะนั้นตัวย่อยังเป็นกจุดคจุดหกสิบสี่ ครั้งที่นะคะ คอรอ ไม่หันอากาศงอครัง ไม่ถูกครั้ง ทออีทีไม่เอกที่ ครั้งที่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกแล้วนะคะ แล้วแล้วเด็กๆเขียนคำว่าไทยต่อท้ายให้ teacher angkanaด้วยนะคะ แล้วต่อด้วยข้อหนึ่ง สอง และสาม พร้อมที่จะลับสมองค่ะ Are you ready? โอเค เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ number one ฟัง teacher angkana spell นะคะ โอยกอโยก ไม้มลายปอไป โยกไป เขียนเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ Next number two ไม้ม้วนบอไป โอบกอโบก ใบโบก The last one number three นะคะคำว่า โอตอโต ไม้มลายวอไว โตไว เขียนเลยค่ะ เด็กๆเขียนครบทั้งสามข้อแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวเรามาเฉลยคำยากกันนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ คำว่าอะไรคะ โยกไป เดี๋ยวเด็กๆช่วย teacher angkana spell อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอยกอโยก ไม้มลายปอไป โยกไป ถูกติ๊กถูกเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สองคำว่าอะไรคะ ไม้ม้วนบอใบ โอบกอโบก ใบโบก โอ้โห คำนี้เจอบ่อยนะคะ ถูกติ๊กถูกเลยค่ะ และคำสุดท้ายข้อที่สามค่ะ คำว่าอะไรคะ โอตอโต ไม้มลายวอไว โตไว เก่งมากๆเลยนะคะ ปรบมือให้ตัวเอง teacher angkana ให้สิบคะแนนเลยค่ะสำหรับคนที่เขียนถูกทั้งสามข้อเก่งมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะเด็กๆ ในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง เด็กๆจำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เราเรียนเรื่องสระแอนะคะ สระแอก็จะเป็นสระอะไรคะ เสียงยาวนะคะ จะเขียนสระแอไว้ด้านหน้าพยัญชนะต้นนะคะ คำไหนที่มีตัวสะกดก็จะเขียนตัวสะกดไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ วิธีการเขียนสระแอก็เหมือนดังรูปภาพเลยอย่าลืมนะคะ โอเค หรืออีกเรื่องนึงนะคะ ก็จะเป็นคำคล้องจอง ซึ่งคำคล้องจองก็จะอยู่ในคลิปวิดีโอนะคะ คืออะไร เดี๋ยวเราทวนกันอีกครั้งนะคะ ก็คือคำที่มีสระเหมือนกัน แต่ไม่มีตัวสะกด หรือบางคำที่มีสระเหมือนกันนะคะ และก็มีตัวสะกดเหมือนกัน นั่นเองนะคะ เด็กๆต้องดูทบทวนด้วยนะคะ ที่เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ส่วน topic นะคะ หรือเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือการเรียงคำให้เป็นประโยค ซึ่งที่เชิงคณาเคยสอนเรื่องโครงสร้างประโยคให้กับเด็กๆไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะเรียนกัน เดี๋ยวเรามาทบทวนโครงสร้างของประโยคก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยค่อยเข้าสู่เรื่องการเรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ พร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ประโยคคืออะไรนะคะ ก็คือการนำคำสองคำขึ้นไป นำมาเรียงต่อกันนะคะ จะทำให้เรารู้ว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ และอย่างไร นั่นเองค่ะ ซึ่งโครงสร้างของประโยคนะคะ เด็กๆ ก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ประกอบไปด้วยประธาน กิริยา และก็กรรมค่ะ ประธานคืออะไรนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประธานก็คือผู้กระทำนะคะ เช่นอะไรคะ คน สัตว์ หรือสิ่งของนั่นเองค่ะ กริยานะคะ กริยาคืออะไร ก็คือการกระทำนะคะ อย่างเช่น การนอน การกิน การวิ่ง การเดิน และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือกรรมค่ะ กรรมคืออะไร กรรมก็คือผู้ถูกกระทำนะคะ เช่น คน สัตว์ หรือว่าสิ่งของ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เด็กๆจากรูปภาพนะคะ ก็คือฉันแปรงฟันนะคะ ฉันคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ ฉันคือประธาน และคำว่าแปรงล่ะคะ คืออะไรคะ เก่งมากค่ะ กริยา และคำสุดท้ายคำว่าฟันคืออะไรคะ กรรมนั่นเองค่ะ ฉะนั้นฉันแปรงฟันประกอบด้วยประธาน กริยา และก็กรรมครบสมบูรณ์เลยค่ะ ซึ่งบางประโยคนะคะ จะประกอบไปด้วยแค่ประธานหรือกริยานะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้ว ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ จากรูปภาพนกกำลังทำอะไรอยู่คะ บินใช่ไหมคะ ฉะนั้นประโยคก็คือ นกบิน ฉะนั้นนกเป็นประธาน บินเป็นกริยานะคะ ฉะนั้นแค่อ่านคำว่านกกับคำว่าบินก็คือประธานนะคะ บวกกริยาก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้เช่นกันค่ะ เด็กๆคะเราทบทวนเรื่องโครงสร้างประโยคกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาช่วย teacher คณาเรียงคำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ เด็กๆดูรูปภาพนะคะ พร้อมกับดูคำที่ teacher คณาให้มา เดี๋ยวเรามาช่วย teacher คณาเรียงใหม่นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง มาดูเลยค่ะ คำแรกค่ะ คำว่าอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ คำว่างวงค่ะ คำที่สองลูกช้าง คำที่สาม ชู ไหน ใครคิดได้บ้าง มาช่วยเชิญคณาคิดหน่อยสิ มีคำว่างวง ลูกช้าง แล้วชู เราจะแต่งเป็นประโยคใหม่ได้ว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ แต่งได้เป็น ลูกช้าง ชู งวง ถูกต้องเลยค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะมีคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆช่วย teacher คณาอ่านนะคะ คำแรก คำว่า แม่ คำที่สอง อ่านว่าอะไรคะ นิทาน คำที่สาม อ่านว่าอะไรคะ เล่า นะคะ จากรูปภาพ แม่กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย ไหนใครทราบบ้าง เก่งมากเลยค่ะ ฉะนั้นมีคำว่าแม่ นิทาน และคำว่าเล่า เราจะนำมาเรียงเป็นประโยคใหม่ได้ว่า แม่ เล่า นิทาน นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่าวัคซีน พ่อ ฉีด และคำสุดท้ายคำว่าไปค่ะ ไหนเด็กๆช่วยเชื่อคณาคิดดูซิสี่คำนี้เราจะนำมาเรียงเป็นประโยคใหม่ได้ว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ พ่อไปฉีด วัคซีน เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะเด็กๆจากรูปภาพนะคะ มาดูคำที่เชื่องคณาให้มาเลยค่ะ คำแรกคำว่า ไป คำที่สอง โรงเรียน คำที่สาม เดิน คำสุดท้าย ฉัน มีคำว่าไป โรงเรียน เดิน และฉัน เรานำมาเรียงเป็นประโยคใหม่ได้ว่าอย่างไรคะ คิดดูสิ เก่งมากเลยค่ะ ฉันเดินไปโรงเรียนนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือทักษะภาษานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด เล่มนี้เลยนะคะ หยิบขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ เมื่อเด็กๆเปิดมาเจอก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราอ่านโจทย์แล้วทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่ สิบสอง นะคะ เรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง คำแรก ดู คำที่สอง เด็กๆ คำที่สาม ภูผา ดู เด็กๆ ภูผา เรานำมาเรียงให้เป็นประโยคใหม่ได้ว่าอย่างไรคะ จากพาทีบทที่สามเรื่องเพื่อนกัน เก่งมากเลยค่ะ จะเป็นเด็กๆดูภูผา เด็กๆเขียนหัวกลมตัวตรงเต็มบรรทัด แล้วก็เขียนคำให้ชิดกันเหมือนที่เชิงคณาเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง ดีใจ เด็กๆนะคะ เราจะแต่งประโยคใหม่ได้ว่าอย่างไรคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะข้อนี้ แต่งใหม่ได้ว่า เด็กๆดีใจ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับคนที่ตอบได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามมีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่าชู งวง และก็ลูกช้าง เหมือนในตัวอย่างเลยใช่ไหมคะ แล้วเราแต่งประโยคใหม่ได้ว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ลูกช้าง ชู งวง นะคะ เด็กๆเขียนให้สวยๆเลยนะคะ ข้อที่สี่แล้วค่ะ ข้อที่สี่มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวดิฉันช่วยที่เชิญคณะอ่านนะคะ คำแรก เป็น คำที่สอง ภูผา คำต่อไป ลูกช้าง และคำสุดท้ายคำว่าอะไรคะ เพื่อนนะคะ มีคำว่าเป็น ภูผา ลูกช้าง แล้วก็เพื่อน เราจะแต่งประโยคใหม่ได้ว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ลูกช้างเป็นเพื่อนภูผา เขียนให้สวยๆเลยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้ามีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า ลูกช้าง มีคำว่า ตัวเล็ก ลูกไก่ และคำว่า กว่านะคะ ลูกช้าง ตัวเล็ก ลูกไก่ และคำว่ากว่า เราแต่งประโยคใหม่ได้ว่าอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ลูกไก่ ตัวเล็กกว่า ลูกช้าง เขียนให้สวยๆเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เรื่องการเรียงคำให้เป็นประโยค ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่เด็กๆนะคะ อ่านคำนะคะ แล้วนำคำนั้นๆนะคะ มาเรียงเป็นประโยคใหม่ ให้ถูกต้องและก็สมบูรณ์ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ที่เชิงคณามีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ เรื่องเพื่อนลูกช้างนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ในหนังสือพาที เด็กๆไปฝึกอ่านร้องตามได้นะคะ และก็ดูแลรักษาสุขภาพใส่แมสล้างมือบ่อยๆ อยู่ที่บ้านไม่ไปไหนนะคะ Take care นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เพลง เพื่อนลูกช้าง
จืด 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 เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง จืด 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 จืด